สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาขุดเอาถ่านหลุมนะครับ ถ่านที่ผมเกิดจากการเผากิ่งไม้ ปลายไม้ เศษไม้ต่างๆ เล็กๆน้อยๆครับ ที่เราเคยเผาถิ่ม บัดนี้ผมก็บริหารจัดการเอามาเผา แล้วก็ให้มันเกิดคุณค่าสูงสุดครับ เป็นการเผาให้เรียบร้อยเบิด แล้วก็ขุด แล้วก็กวาดลงใส่ท่อนะครับ แล้วปิดฝาให้สนิทนะครับ บ่ให้มีรอยฟิวนะครับ ถิ่มไว้คืนหนึ่งก็สามารถขวดขึ้นมาได้นะครับ อันนี้เป็นท่อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ท่อซีเมนต์นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 80 เซนติเมตรนะครับ ท่อนหนึ่งนะครับ ฝังลงไปนะครับ กิ่งไม้ที่เกิดเป็นถ่านแล้วนะครับ เผาเต็มนี่สิได้ถ่านอยู่สองรถเข็นครับ หรือสองกระสอบเต็มๆนะครับ ก็สิเอาไปรวบรวมไว้ เพื่อว่าสิบดแล้วก็ทำถ่านก้อน หรือถ่านอัดแท่งในโอกาสต่อไปครับ ก่อนสิตักถ่านอยู่ในหลุมนี่ออกนี่ ก็สิรดน้ำให้เปียกให้ชุ่มนะครับ เพื่อบ่ให้เกิดฝุ่นเกิดละอองไงครับ สิเป็นอันตรายต่อสุขภาพเรานะครับ ก็ป้องกันร่างกายให้ได้มากที่สุดครับ ใส่แมสหรืออุปกรณ์อื่นครับ บ่ให้ เวลาทำงานก็อยู่เหนือลมนะครับ อันนี้ครับผมก็สิใส่น้ำซอยนะครับ รดให้เปียกให้ชุ่มนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงให้เกิดไง เกิดฝุ่นละอองน้อยที่สุดนะครับ ก็สิไปเทรวมไว้นะครับ ให้ได้หลายพอสมควร ผมก็สิเดินเครื่องในการบด แล้วก็เอาไปอัดก้อนในโอกาสต่อไปครับ สำหรับไม้คุณภาพดีเนื้อดีก็เผาแล้วก็บรรจุกระสอบไว้ถ้าใช้เลยนะครับ หรือไว้จำหน่ายก็ได้นะครับ บ่จำเป็นต้องเอามาบดเพื่อสร้างให้เกิดต้นทุนอีกครับ แต่ว่าก็สิมีข้อดีในถ่านอัดแท่งนี่คือมันมีความกล้าดนนะครับ ข้อได้เปรียบ แต่ว่ามันก็มีต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือเศษไม้ต่างๆครับ จากที่เราเผาถิ่มนะครับ เอามาบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ก็คือทำเป็นถ่านหลุมนะครับ คือผมเฮ็ดเดี๋ยวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ